สวัสดีเจ้า วันนี้อันจะพาทำเมนูมะม่วงหาวมะนาวโห่ดองเหล้านะเจ้า อันนี้สั่งมานักเลยละ ประมาณ 5 โลนะเจ้า จะทำหลากหลายเมนูเนาะ วันนี้เฮาเริ่มจากเมนูแรกก่อนเลยนะเจ้า เอามะม่วงหาวมะนาวโห่ดองเหล้าขาวนะเจ้า ก่อนตี้เฮาจะเอาไปดองนะคะ มาเด็ดมาไซ้เหียก่อนนะเจ้า สูตรของอันนี่บ่ต้องเอาเมล็ดออกเนาะ แล้วเฮาก็จะไปแช่น้ำเกลือนะเจ้า สักครึ่งชั่วโมงนะ จะเป๋นเกลือป่นก็ได้ เกลือเม็ดก็ได้นะเจ้า มะม่วงหาวมะนาวโห่ วันนี้เฮาใจ๊ 1 กิโลกรัมนะเจ้า ต่อเหล้าขาว 2 ขวดนะเจ้า จะเป๋นยี่ห้ออะหยังก็ได้นะคะ น้ำตาลกรวดนะเจ้า นะคะ น้ำตาลกรวด 250 กรัมนะคะ บ่ใจ้กิโลนึ่งนะ ความหวานจะบ่เยอะเหมือนน้ำตาลทราย ถ้าบ่มีน้ำตาลกรวดใจ๊น้ำตาลทรายก็ได้ แต่ถ้ามีน้ำตาลกรวดก็ใจ๊น้ำตาลกรวดเนาะ น้ำตาลกรวดนี่จะมีแบบถ้าฟอกขาวแล้วมันจะเป๋นสีขาวนะคะ แต่ถ้ายังบ่ฟอกขาวจะเป๋นสีน้ำตาล บ่ต้องซีเรียสนะเจ้าว่า อ้าว น้ำตาลกรวดยังบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า ก็มีหลากหลายยี่ห้อเนาะ แล้วอีกหนึ่งอย่างตี้เฮาขาดบ่ได้คือโหลแก้วนะเจ้า อันแนะนำให้ใช้โหลแก้วเนาะ เพราะเหล้าเป๋นแอลกอฮอล์นะเจ้า บ่แนะนำให้ใจ๊ไอ้ขวดพลาสติกนะเจ้า ถ้าเป๋นไอ้หยังก็ดองเกลือหรือว่าดองน้ำผึ้งใจ๊ขวดพลาสติกได้นะคะ แต่ถ้าดองเหล้าควรใจ๊โหลแก้วนะเจ้า ไปดูวิธีทำกั๋นค่ะ อันนี้คือเกลือป่นนะเจ้า ถ้าบ่มีเกลือป่นใจ๊เกลือเม็ดก็ได้นะ อันบ่มีเกลือเม็ดก็เลยใจ๊เกลือป่นนะคะ ประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะกะเอานะเจ้า เม็ดมะม่วงตี้เฮาเด็ดไซ้เรียบร้อยนะเจ้า แช่ไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้ยางมันออกเนาะ นะคะ เดี๋ยวครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดองกั๋น บรรจงใส่ลงไป อันนี้ก็คือมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ แช่เกลือไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าใผหมั่นก็ผ่าเม็ด ถ้าใผบ่หมั่นก็บ่ต้องผ่านะเจ้า เฮากิ๋นน้ำ เฮาบ่ได้กิ๋นเนื้อนะเจ้า ถ้าใผจะกิ๋นเนื้อตวยก็ผ่าเม็ดออกเนาะ ถ้าบ่เอาออกมันจะฝาดนะเจ้า แต่ถ้าเฮาดองเหล้าเนี่ย ถ้ากิ๋นแต่น้ำมันก็บ่มีผลนะเจ้า น้ำตาลกรวดนะเจ้า 250 กรัมเนาะ ใส่ลงไป สุราไทยนะคะ ยี่ห้อหยังก็ได้นะ ใส่หื้อท่วมนะเจ้า ใส่หื้อท่วม แล้วเราก็จะเก็บไว้ 2 เดือนนะคะ แต่ถ้าจะ จริงๆ มันก็ประมาณ 2 อาทิตย์ก็กิ๋นได้แล้วแหละ แต่จะให้กลมกล่อมแล้วก็กิ๋นเป๋นไอ้ยาบำรุงร่างกายตวยก็ใจ๊เวลา 2 เดือนนะคะ เนี่ยค่ะ ปิดผอบ เสร็จเรียบร้อย มะม่วงหาวมะนาวโห่ดองเหล้าขาว